สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับกับเย็นวันอังคารสุดขี้เกียจเลยนะสำหรับวันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นวันของใครหลายๆคนเลยนะครับสำหรับการลุ้นหวยนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กันในเกมเดิมนะฮะกับ Marvel Super War นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยเลยนะครับสำหรับคลิปรีวิวฮีโร่ตัวใหม่นะฮะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับของ Marvel Super War นะครับ อ่าคลิปที่แล้วนะครับเราก็ได้ spoil ไปนะครับว่าฮีโร่ตัวเนี้ยมันชื่อว่าอะไรนะครับแล้วก็มันจะมาในตำแหน่งอะไรนะครับหลายๆคนก็ทายถูกเลยนะหลายๆคนเนี่ยก็ทายไปเรื่อยเลยนะฮะเดี๋ยวก็แท้งบ้างเดี๋ยวก็ support บ้างนะ ก็สำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับก็มีชื่อว่า Moonstar นะครับหรือว่ามิลาด Moonstar นั่นเองนะครับก็ฮีโร่ตัวนี้ก็เป็นฮีโร่ในสายโจมตีไกลหรือว่า carry นั่นเองนะครับใครทายถูกบ้างนะใครทายถูกคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับคลิปนี้ผมขอแค่ร้อยไลค์ก็พอแล้วนะฮะแค่นี้ก็นอนตายตาหลับแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิว skill ของฮีโร่ตัวนี้กันนะครับว่าตัวเขาเนี่ยนะครับมีความสามารถอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีกี่ skill แต่ละ skill เนี่ยเขาทำอะไรได้บ้างนะครับโอเคจัดไปฮะ มาดูกันนะครับสำหรับ Moonstar นะครับฮีโร่สายโจมตีไกลนะฮะนี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของเขานะฮะเรียกได้ว่าสวยแล้วก็ใหญ่เริ่มเทิ่มเลยนะครับผม ชุดเนี่ยแม่งค่อนข้างเท่เลยนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าโคตรสวยเลยนะครับสำหรับชุดของเขานะฮะนี่ก็จะเป็นชุดเดิมเป็น skin เดิมเริ่มต้นของเกมนี้เลยนะฮะถือว่าสวยมากๆนะครับพูดแล้วอยากเห็น skin เสียตังค์ของตัวนี้มากเลยนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาโดยรวมของเขานะครับเดี๋ยวเรามาดู skill กันบ้างนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมดอยู่สี่ skill นะแต่ผมจะขออธิบาย skill ติดตัวก่อนละกัน skill ติดตัวต้องบอกว่าแม่งคิดได้ยังไงนะฮะโคตรแตกต่างจากเกมอื่นเลยนะครับสำหรับ skill ติดตัวนะครับที่เพื่อนๆเห็นในคลิปเลยนะครับจะเป็นการยิงลำแสงดาบเลเซอร์ใส่ monster ป่านะครับนั่นหมายความว่ากำลังสะกดจิตหรือว่าฝึก monster ป่าให้ช่วยต่อสู้รวมทั้งได้รับ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ทองจาก monster ด้วยนะครับเป็นการฝึก monster ให้ช่วยต่อสู้กับเป้าหมายนะครับแล้วก็ monster แต่ละชนิดเนี่ยจะเปิดใช้งาน skill ของ มูนสตาร์ ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ผมบอกให้เข้าใจง่ายๆก่อนนะครับการฝึก monster แต่ละชนิดเนี่ยนะครับมันจะมีผลต่อ skill ที่สามนะครับเพราะว่า skill ที่สามเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบนะถ้าเราฝึกแมงมุมยักษ์กับลิงโบราณจะช่วยเปิด skill ประกายแสงคำรามและถ้าฝึกปีศาจร่างมนุษย์เนี่ยจะช่วยเปิด skill ประกายดาวปกป้องซึ่งประกายแสงกับประกายดาวสองอันเนี้ยนะครับมันเป็น skill ที่สามนะครับ skill ที่สามเนี่ยรูปแบบมันจะแตกต่างกันออกไปนะครับอยู่ที่ว่าเราจะฝึก monster ตัวไหนนะครับแค่ skill ติดตัวเนี่ยแม่งก็ปวดหัวแล้วนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าอยากให้ skill ที่สามมันเป็นแบบไหนก็ไปเลือกฝึก monster เอาเองนะครับเดี๋ยว skill ที่สามผมจะมาอธิบายอีกทีแล้วกัน skill ที่ หนึ่ง จะมีทั้งติดตัวแล้วก็กดใช้นะครับสำหรับติดตัวเมื่อมูนสตาร์หรือ monster ช่วยต่อสู้จะสร้าง damage แล้วก็ติดสัญลักษณ์บนเป้าหมาย ซึ่งจะได้รับการมองเห็นเป้าหมาย ทับซ้อนได้สูงสุด ห้า ชั้นนะครับ ถ้าเรากดใช้ skill ที่หนึ่งนะครับมูนสตาร์จะทำการยิงลูกศรประกายดาวหลายครั้งใส่เป้าหมายที่อยู่ในรัศมี เพื่อสร้าง damage กายภาพจำนวนครั้งโจมตีจะเท่ากับสัญลักษณ์ที่เราเก็บไปเมื่อกี้นะครับและเมื่อมูนสตาร์หรือว่า monster ช่วยกันต่อสู้เคลื่อนที่เข้าหาเป้าหมายเนี่ยก็จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับเรียกได้ว่าเยอะเอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับ skill นี้นะฮะ skill ที่ สอง เมื่อเรากดใช้นะครับมูนสตาร์จะทำการพุ่งไปยังทิศทางที่กำหนด ยิงธนูใส่ศัตรูมากสุด สาม รายที่อยู่ใกล้เคียงนะครับสร้าง damage กายภาพ แล้วก็ลด speed ลงไปนะครับพร้อมกันเนี่ยก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับตัวเองด้วย คือ skill เนี่ยรายละเอียดแม่งค่อนข้างเยอะเลยนะฮะทั้ง skill ที่ หนึ่ง แล้วก็ skill ที่ สอง ที่เราเอ่ยไปนะฮะคือผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่เป็นตัวโกงเหมือนกันนะครับ skill สาม ถ้าฝึกแมงมุมยักษ์หรือว่าลิงนะครับจะเป็นประกายแสงคำรามนะครับกดใช้การโจมตีทั่วไป สาม ครั้งของมูนสตาร์จะสร้าง damage เพิ่มเติมนะครับและการโจมตีครั้งที่สามนะครับจะทำให้เป้าหมายติดเอฟเฟกต์หวาดกลัว แล้วก็จะมีแมงมุมที่เราฝึกเมื่อกี้มาช่วยเราโจมตีด้วยนะครับ skill ที่ สาม ถ้าเกิดว่าเราฝึกปีศาจร่างมนุษย์เนี่ยนะครับผมจะเป็นประกายดาวปกป้องนะครับเมื่อเรากดใช้นะครับมูนสตาร์เนี่ยจะทำการได้รับโล่แล้วก็ได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ เมื่อเอฟเฟกต์สิ้นสุดลง ค่าโล่ที่เหลือจะเปลี่ยนเป็นค่า เอช พี หรือว่าเลือดในจำนวนที่เท่ากันนะครับแล้วก็จะมีปีศาจร่างมนุษย์มาช่วยเราต่อสู้ด้วยนะครับก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับ skill ที่สาม skill สี่ Ultimate Skill นะครับเมื่อเรากดใช้นะฮะมูนสตาร์จะเข้าสู่สถานะอ้อมกอดเฮล่านะครับจะเพิ่มพลังโจมตีรวมถึงความเร็วในการโจมตีให้กับตนเองนะครับแล้วก็ลดเวลา cooldown ของ skill ที่ สองจำนวนมาก พร้อมกับเพิ่มความเร็วในการโจมตีแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับ monster ที่ช่วยต่อสู้ด้วยเรียกได้ว่า skill แต่ละ skill เนี่ยแม่งเอาเรื่องเหมือนกันนะ มาดูลีลาของเขานะครับนี่เลยนะฮะนี่ยิงธนูเล่นนะครับ แล้วก็ตอนที่เรา warp กลับบ้านนี่นะครับก็จะเป็นตอนที่เรา warp กลับบ้านนะครับ นี่เลย เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับกับมูนสตาร์นะครับโดยรวมแล้วนะครับฮีโร่ตัวนี้ก็เป็นฮีโร่โจมตีไกล carry นะครับมี skill ทั้งหมดอยู่สี่ skill นะครับ skill เด่นๆที่เราจะต้องจำเลยก็คือ skill ที่สามนะครับ skill ที่สามเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าเราฝึก monster ตัวไหนเนี่ย skill ที่ สาม มันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับแล้วก็ skill ultimate skill ของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากดใช้ skill ที่สองเนี่ยมันก็จะลด cooldown ด้วยนะครับส่วน skill อื่นเนี่ยก็ไม่ต้องจำอะไรมากนะครับก็เหมือนปกติเหมือนฮีโร่ตัวอื่นทั่วไปนะครับก็ถือว่าเป็นฮีโร่อีกหนึ่งตัวนะที่ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับแล้วก็น่าจะโกงอยู่พอสมควรเลยนะครับใครที่จะเล่นก็ถือว่าต้องใช้ความคุ้นเคยกับฮีโร่ตัวนี้ค่อนข้างมากเลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับถือว่าสุดยอดเลยจริงๆนะฮะโดยฮีโร่ตัวนี้นะครับก็จะอัปเดตเข้ามาในวันที่ สาม กันยายนที่จะถึงนี้ด้วยนะครับอีกวัน สอง วันนี้เองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อแพ็กเกจมูนสตาร์นะครับที่มันมีทั้งฮีโร่แล้วก็มี skin ด้วยนะครับเป็นแพ็กเกจของเขาเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อในช่วง สัปดาห์แรกเนี่ยนะครับก็จะมีส่วนลดด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับโอเควันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับหากเพื่อนดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับ Marvel Super War ครับสวัสดีครับผม
Let's put them to the test.
None will stand against us. Behold the might of a warrior woman. Behold the might of a warrior woman. None will stand against us.
Protect ally turret.
Behold the might of a warrior woman. None will stand against us.
Protect ally turret.
None will stand against us.